สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง Fonkaew Channel กันอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับเกม Roblox นี่นะคะเป็นชุดใหม่ของเราเป็นชุดโกโก้เป็นแบบ coconut นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าหาจากที่ไหนแล้วแถมบอกอีกนิดนึงว่าฟรีไปดูกัน อันนี้คือ map ที่เราจะไปหาของฟรีกันนะคะ เข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกนะคะ ถ้าอยากได้ชุดนี้ก็ตรงไปเลยนะคะ ขอย้ำนะว่ามันเป็นของฟรีเป็นชุดฟรีเด้อ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เข้าป่าไปเลยป่าดงดิบ โอเคนะคะ ตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอน้ำตกนั่นเองเดี๋ยวเราขอเร่ง speed คลิปนิดนึงนะ ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยก็กระโดดลงไปเลย กระโดดลงไปแล้วก็ดำลงไปเห็นสังเกตไหมคะว่ามันจะมีรูเล็กๆเราก็เข้าไปเลยนะคะ นี่เข้าไปเลย เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเสียงมอไซค์ <laughs> ทุกคนนี่เราเข้าไปในรูตรงกลางนะคะ จะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 3 รูด้วยกัน เราจะเข้าไปในสีเขียวนะคะ ทุกคนเข้าไปเลย เข้าไปในทุกคนนะ ก็แบบเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ที่จริงก็คือตรงไปแต่เราก็คือแบบว่าผิดทางนิดนึงที่จริงต้องตรงไปนะทุกคนแบบนึงตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าผิดนะคะโอเคทุกคนเราไปผิดทางโอเคกลับไปเราก็จะกลับไปที่เดิมแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงไปเลยขออนุญาตเร่ง speed นิดนึงนะตอนนี้เราก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเราเข้าไปในใกล้ๆนะคะ มันก็จะเจอเป็นคำว่าคว้านะทุกคน นี่คว้า แล้วก็กดได้เลยนะคะ เราก็จะได้อันนี้มาเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ วันนี้พวกเราขอไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ